สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ อดีตผู้พิพากษาของขึ้น ท้าอัจฉริยะ แน่จริงพูดชื่อมาเลย ใครคือขี้เมา คดีของแตงโมนิดานั้นยังคงมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง จากหลายๆฝ่าย นอกเหนือจากผลการตรวจสอบเบื้องต้น ผ้าขาวที่คาดเอวที่บังแจ็คส่งมาให้ อ้างว่าเป็นของแตงโม พร้อมกับมีคราบเลือด สรุปแล้วก็ไม่ใช่ของแตงโม คราบเลือดที่พบก็เป็นของมนุษย์เพศชาย และล่าสุดนั้นทนายชนบทสุภศรีก็ได้มีการโพสต์ซัดอัจฉริยะหลังโดนเรียกว่าขี้เมา โดยทนายชนบทอดีตผู้พิพากษาเจ้าของเพจกฎหมายชนบทได้โพสต์ว่าคุณอัดแน่จริงเอ่ยชื่อมาตรงๆเลยว่าผมคือไอ้ขี้เมาสิครับ ในวันที่อาจารย์คุณหมอธวัชชัยสาธิตเรื่องใบพัดเรือที่บ้านของศาสตราจารย์สอเสือ ซึ่งเป็นอาจารย์ที่สอนวิชากฎหมายให้กับผม ตั้งแต่ผมเรียนอยู่ปีสองถึงปีสี่คุณอัดคงไม่รู้ว่าเป็นบ้านอาจารย์สอเสือของผมใช่ไหมครับ และทุกคนเกือบ ยี่สิบ คนต่างเป็นพยานให้ผมได้ว่าผมเมาเบียร์หรือไม่ครับ ด่าผมก็ด่าไปเถอะครับ ไม่เกิน สิบ วันก็จะได้รู้ว่าผมมีท่าทีเปลี่ยนไปจากเดิมเพียงใดหรือไม่ อย่าลืมว่าผมเป็นเพื่อนกับโสพล พ่อของน้องแตงโมนะครับ ขอขอบคุณข่าวจาก ที นิวส์ ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ